ผลสำรวจด้านการรับประทานอาหารนะครับทั่วโลกนะครับหลายประเทศเลยเขามีการออกมาชี้ชัดเลยครับว่าอาหารกลางวันที่คนออฟฟิศนะครับหรือว่ากลุ่มพนักงานเนี่ยรับประทานมากที่สุดนะครับไม่ใช่อาหารเป็นจานแล้วนะครับคือแซนด์วิชครับเพราะว่าทั้งมีคุณประโยชน์ทางด้านโภชนาการเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะครบถ้วนเลยก็ว่าได้นะครับแถมมีราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถกินไปด้วยแข่งกับเวลาไปด้วยได้ครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรคุณครับคุณผู้ชมครับมีการเผยแพร่ผลสำรวจชนิดหนึ่งนะครับที่เขาไปสำรวจนะครับหลายประเทศทั่วโลกเลยครับพบว่าอาหารกลางวันเนี่ยในแต่ละมื้อของกลุ่มที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเป็นพนักงานทั่วๆไปเนี่ยครับ ในแต่ละมื้อของเขานะครับมื้อกลางวันเนี่ยเขาจะรับประทานอาหารชนิดไหนเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าวัฒนธรรมการรับประทานอาหารเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอย่างประเทศไทยเราเนี่ยจะโชคดีหน่อยที่ว่าร้านอาหารเราหาได้ง่ายนะครับกลางวันเนี่ยคนก็เลือกที่จะออกไปทานอาหารกันแม้ว่าจะต้องแข่งกับเวลาก็ตามครับก็หลายคนเนี่ยก็คือรีบๆรีบๆกินนี่แหละครับแล้วก็กลับมาทำงานต่อแต่ในต่างประเทศนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าอาหารเขาเนี่ยร้านอาหารเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายเหมือนบ้านเราครับการที่จะหาอะไรกินที่มันแบบว่าเหมาะสมถูกหลักโภชนาการแทบจะ 100% เนี่ยหรือว่ากินให้ครบ5หมู่แล้วก็ได้ค่อยๆกินเนี่ยละเมียดละไมกินมันเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานใช้ชีวิตแข่งกับเวลาเหมือนกัน และสิ่งนี้นะครับก็ทำให้ตอนนี้นะครับจากผลสำรวจประชากรกลุ่มทำงานเนี่ยทั่วโลกครับประมาณ 28 ประเทศนะครับเขาก็มีการออกมา เรียกได้ว่าเป็นผลการสำรวจที่ชี้ชัดเลยครับว่าอาหารกลางวันที่คนเนี่ยรับประทานมากที่สุดตอนนี้คือแซนด์วิชนั่นเองครับ โดยข้อมูลนะครับบอกว่าอาหารที่ได้รับความนิยมทานมื้อกลางวันเนี่ยแซนด์วิชเนี่ยนะครับเพราะว่ามันถูกครับแล้วก็หาทานได้ง่ายแถมใส่อะไรลงไปก็ได้เขาพบว่านะครับในประเทศที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดตอนนี้ครับว่านำแซนด์วิชมาทานเป็นอาหารกลางวันเนี่ยก็คือประเทศนอร์เวย์ครับฝรั่งเศสกรีนแลนด์สวีเดนนิวซีแลนด์อิตาลีแล้วก็ประเทศในเครือสหราชอาณาจักรครับโดยผลสำรวจเขาบอกอย่างนี้ครับว่าแซนด์วิชเนี่ยแม้ว่ามันจะดูเป็นอาหารที่ทำง่ายๆแต่จริงๆแล้วนะครับในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยแซนด์วิชก็ยังมีความแตกต่างกันออกไปครับยกตัวอย่างนะครับเช่นชาวฝรั่งเศสเนี่ยแซนด์วิชของเขาเนี่ยจะมีแฮมกับเนยครับส่วนพวกชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า smørrebrød นะครับซึ่งเป็นขนมปังไรซ์ทาเนยโปะด้วยเนื้อเย็นปลาไข่หรือว่าใส่เครื่องปรุงต่างๆเข้าไปให้มันมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นนั่นเองครับ โดยข้อดีของเมนูนี้ครับกลุ่มคนทำงานที่ทำแบบสำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามันประหยัดเวลาได้มากครับเพราะว่าในแต่ละวันของเขาเนี่ยเขาต้องเร่งรีบกับการไปทำงานนะครับผมเผชิญกับ การจราจรที่ติดขัด การจะไปหาร้านรับประทานอาหารเนี่ยมันไม่ทันครับเขาก็เลยเลือกที่จะทำแซนด์วิชจากบ้านหรือว่าแม่บ้านคนที่บ้านทำไว้ให้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเขาบอกว่ามันถูกแล้วก็สะดวกมากครับเพราะว่าเขาสามารถรับประทานได้ขณะเดินทาง ไม่หกเลอะเทอะมากมายด้วย ไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับ ใส่ซองใส่ถุงแล้วก็กินได้เลย ส่วนผสมเนี่ยก็ใส่ได้มากมายหลายชนิดครับ อย่างบ้านเรานะครับที่เห็นก็คืออาจจะมีผักลงไปบ้าง มีไส้แฮมปูอัดหมูหยองอะไรพวกนี้ครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแซนด์วิชที่แบบว่าใส่เนื้อเป็นแผ่นๆเนี่ยครับใส่ผักใส่ชีสใส่อะไรของเขาลงไปเรียกได้ว่าคุณประโยชน์ทางอาหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ และนอกจากเป็นอาหารมื้อหลักได้แล้วนะครับ เช่นอาหารกลางวันนะครับเขาบอกว่าแซนด์วิชเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะเป็นอาหารมื้อระหว่างวันครับ เราเองเนี่ยครับอย่างผมเนี่ยเวลาทำงานบางทีเนี่ยกลางวันหรือบ่ายๆเนี่ยครับตกบ่ายเนี่ยเริ่มหิวแล้วไอ้ครั้นที่จะไปหาอาหารกินไปหาอะไรกินมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับส่วนใหญ่เราจะซื้อขนมมากินกันนะครับคนไทยคนออฟฟิศของเราเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเอาพวกแซนด์วิชเหล่านี้ครับที่ทำเตรียมไว้เนี่ยเอามารับประทานนะครับก็คือเขาบอกว่ามันได้คุณประโยชน์ด้วย แถมประหยัดด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปไหนครับทำงานกินอยู่หน้าคอมได้เลย แข่งกับเวลาได้ เป็นที่เรียกได้ว่าสะดวกสบายนั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยเราไปดูที่ประเทศอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างที่สหรัฐอเมริกาครับผลสำรวจเนี่ยบอกว่า78%บอกว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนนิสัยการรับประทานอาหารกลางวันไปแล้วนะครับ โดยในปี 2567 เนี่ยชาวอเมริกันส่วนใหญ่ลดการเดินทางไปยังร้านอาหารกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ แล้วก็เลือกที่จะเตรียมอาหารกลางวันไปเอง เพื่อไปรับประทานที่ออฟฟิศนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยชาวอเมริกัน 7 ใน 10 คนเนี่ยเขาบอกว่าไอการเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารเนี่ยเตรียมอาหารกลางวันให้กับเพื่อที่จะออกไปทำงานเขาบอกว่ามันเป็นการรบกวนเวลาว่างของพวกเขาอย่างมากเลย ส่วนพนักงานในกรีนแลนด์ครับแม้ว่ามื้อเที่ยงหลายคนเนี่ยจะหันมาทานแซนด์วิชมากขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังเลือกที่จะใช้วัฒนธรรมแบบเดิมครับก็คือให้รางวัลตัวเองครับด้วยมื้ออาหารแพงที่สุดในช่วงพักเที่ยงของแต่ละวันนั่นเอง ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยชาวกรีนแลนด์เนี่ยเขาจะใช้เงินกับอาหารกลางวันนะครับประมาณวันละ 26 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 881 บาทนั่นเอง โดยในมื้อกลางวันเนี่ยครับเขาบอกว่าค่าที่เขาใช้กันนะครับในแต่ละวันสำหรับมื้อกลางวันอย่างเดียวเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยเท่ากับร้อยละ 8 ของเงินเดือนเลยทีเดียวครับ ส่วนอีกหลายประเทศนะครับ เช่น ชาวสวีเดน ตุรกี แล้วก็แคนาดาครับ ก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ใช้เงินจ่ายในการรับประทานอาหารกลางวันสูงเช่นกันครับ โดยค่าอาหารกลางวันแต่ละวันเนี่ยเขาจะอยู่ที่ระหว่าง 13 ถึง 17 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 440 บาท ไปจนถึง 576 บาทนั่นเอง อันนี้เฉพาะสำหรับอาหารกลางวันนะครับ และจากข้อมูลนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมการรับประทานอาหารในปัจจุบันเนี่ยในหลายประเทศในหลายกลุ่มคนเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลามากขึ้นครับ การรับประทานอาหารเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องใช้ความเร่งรีบนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยมองว่าการไปหาร้านอาหารกิน หรือคิดเมนูอะไรจะกินอะไรดีเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุครับ ก่อนหน้านี้ครับองค์การอนามัยโลกเขามีการออกมาพูดถึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประชากรโลกเนี่ยหลายคนหลายภาคส่วนหลายประเทศเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหา ขาดแคลนเรียกได้ว่าขาดสารอาหารครับแต่มันไม่ใช่เกิดจากว่าเขาไม่มีจะกินกันนะครับเพียงแต่ว่าก็คือเลือกกินอะไรที่มันง่ายๆครับเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาครับการไปร้านอาหารต่างๆไปเลือกว่าเอ๊ะวันนี้เราจะกินอะไรดีนะเราจะกินผัดกะเพราเราจะกินข้าวผัดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากครับแล้วเขามองว่ามันเสียเวลาในการทำงานเสียเวลาชีวิตครับการที่ทำแซนด์วิชมากินเนี่ยเขามองว่ามันได้คุณประโยชน์สูงกว่าเราไปหาอะไรทานที่มันไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าในแซนด์วิชเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยแซนด์วิชเราจะใช้ขนมปังหรือแป้งเนี่ยมันมีคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วล่ะหนึ่งส่วนไส้ของมันเนี่ยถ้าเราใส่เนื้อเข้าไปมันก็จะมีโปรตีนและพวกนี้มาครับใส่ไข่บ้างใส่ชีสอะไรมันก็จะมีไขมันมีแร่ธาตุอื่นมากมายเรียกได้ว่า มันได้ก็จริงครับมันได้นะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะแต่มันก็ดีกว่าไปกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ครับนี่ก็เป็นเรียกได้ว่าข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยวัฒนธรรมการรับประทานอาหารโดยเฉพาะอาหารกลางวันของพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วครับเลือกที่จะไม่ไปร้านอาหารและเลือกที่จะทำอาหารมากินเองหรือว่าเอาง่ายๆเลยก็คือแซนด์วิชนี่นะครับกลายเป็นเมนูอาหารกลางวันยอดนิยมของคนในหลายประเทศเลยครับ